คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครรีเมคครับของทางช่อง3นะครับผมซึ่งเวอร์ชันเก่านะฮะก็เป็นของเวอร์ชันช่อง3เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะครับผมมีชื่อเรื่องว่าเขาวานให้หนูเป็นสายลับครับเป็นละครออกแนว comedy นะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีแอคชั่นเล็กน้อยนะครับในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยที่ผมเคยดูนะเป็นเวอร์ชั่นของพี่พีททองเจือนะครับประกบคู่กับพี่แหม่มคัทลียาเองของบริษัทโพลิพัทนะครับเป็นคนทำแต่เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของเกตวรินทร์นะครับประกบคู่กับเก้าสุภัสรานั่นเองนะฮะเป็นเวอร์ชั่นของทางช่อง3เหมือนกันนะครับแต่ว่าบริษัทที่ผลิตเนี่ยก็คือเมกะไวนะครับเรื่องนี้เนี่ยเคยถูกทำมาแล้วนะครับผมถึง3ครั้งนะเมื่ออดีตเนี่ยเวอร์ชันแรกเลยปีพ.ศ. 2534 นะครับเป็นเวอร์ชั่นของโอ้โหนานแล้วนะครับผมคุณต้นวสวิทย์นะครับผมประกบคู่กับพี่นกจริยานะฮะเวอร์ชันที่ผมแบบไม่เคยดูหรอกเพราะว่า34เนี่ยผมยังไม่เกิดนะฮะอีกปีนึงผมถึงจะเกิดนะครับมันนานแล้วนะครับไม่เคยดูเวอร์ชันนั้นแต่ต้องบอกก่อนว่า3เวอร์ชันนะครับอยู่ช่อง3หมดทุกเวอร์ชันเลยนะครับเวอร์ชันของพี่พีทเนี่ยปีพ.ศ. 2543 อันนี้เวอร์ชันนี้ได้ดูอยู่ชอบมากฉากที่พี่พีทเนี่ยโดนยิงแล้วแบบว่าโอ้โหเลือดสาดนะครับเลือดออกปากหมายถึงแบบโดนยิงแต่ว่าใส่เสื้อเกราะอยู่เลยไม่ตายนั่นเองนะครับในเวอร์ชันใหม่นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าก็น่าจะติด comedy นะเพราะว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยน่าจะมันไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่มีแบบตามสืบตามอะไรอย่างนี้นะครับพูดถึงเนื้อหากันก่อนดีกว่านะครับเนื้อหาเขาวานให้หนูเป็นสายลับนะครับเป็นเนื้อหาของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อส้วมนะครับคือเนี่ยจริงๆเขาชื่อส้มนะครับแต่ว่าส่วนมากแม่คนแถวคือบ้านเขาอยู่แถวสลัมไงเขาจะเรียกตัวนางเอกเนี่ยว่าส้วมนะครับวันหนึ่งเนี่ยได้จับพลัดจับผลูนะครับผมมีคนจ้างให้ไปเป็นสายลับนะครับก็เป็นตำรวจนี่แหละนะครับจ้างให้ไปเป็นสายลับอีกทีหนึ่งซึ่งแบบให้ไปแต่งงานกับพระเอกนะครับนั่นก็คือผู้กองดนุรุตนั่นเองนะครับคือเขาต้องไปแต่งงานกันแบบว่าแต่งงานกันหลอกๆนะฮะไปแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แบบตามส้มเนี่ยเขาก็พยายามสืบนะครับสืบข้อมูลเพื่อเอาไปส่งให้กับคนที่ตัวเองจ้างซึ่งเป็นแบบตำรวจอีกหน่วยหนึ่งแต่ว่าตัวพระเอกนี่ก็เป็นตำรวจเหมือนกันครับผมในเรื่องนี้นะครับของทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยก็เสริมทัพด้วยหลายๆศิลป์หลายๆคนเลยนะฮะก็คือมีอ้วนรังสิตนะครับผมมีมิ้นท์ณวรานะครับผมมีชายชาตโยดมนะครับหยาดทิพย์ครับแล้วก็พี่อู๋ธนากรนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบคนเล่นเยอะเหมือนกันนะนะเรื่องนี้แบบคนเล่นเยอะนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงของช่อง3ทั้งนั้นเลยพี่ชายชาตโยดมเนี่ยในเวอร์ชั่นของ 2543 เนี่ยก็เล่นด้วยนะเหมือนแบบจะเข้าวงการแรกๆเลยเพราะว่าตอนที่ให้เครดิตชื่อตอนที่ขึ้นเพลงตอนเริ่มอ่ะเขายังเป็นชื่อขอแนะนำชายชาตโยดมอยู่เลยนะฮะเหมือนเรื่องเป็นเรื่องแรกๆที่เข้ามาเล่นนะครับในเวอร์ชันนี้ก็มาเล่นอีกแต่เรื่องนี้เล่นเป็นเสี่ยฮานะฮะในเวอร์ชันเก่าเล่นเป็นพเด็จพเด็จนี่จะเป็นตำรวจคนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนกับตัวนางเอกแต่ว่าหลงรักนางเอกนั่นเองนะครับในเวอร์ชันเก่าก็มีพี่นาเดียนะครับนาเดียนิวิทวานิชนะครับเขาอยู่นักแสดงเป็นนักแสดงของโพลิพัทนะฮะเรื่องนั้นก็เหมือนแบบใหม่ๆหลายๆคนนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ มาแนะนำกันนะครับสำหรับคนที่ชอบละครบู๊ออกแนว comedy หน่อยแต่ไม่ค่อยบู๊หรอกมันเป็นบอกแนว comedy เลยนะฮะเวอร์ชันเก่าก็พี่พีคทองเจือเนี่ยเล่นเอาไว้ดีนะก็เคยดูอยู่นะครับโอเคงั้นก็ติดตามด้วยกันไม่ค่อยมีอะไรไม่มีอะไรคลิปนี้แค่มาแนะนำละครเฉยๆนะครับเป็นละครรีเมคนะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมยังไงก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่ามีใครเคยดูเรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
แล้วเหตุและผลที่ฉันต้องทนทั้งที่ใจนั้นมีน้ำตาเรามีความสุขตอนเรารักกันเธอมีฉันครึ่งหนึ่งในใจช่วยเลิกกับเขาได้ไหม เธอบอกไม่ได้เพราะเขานั้นดีถ้าพูดอย่างนี้ คนเลวมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว แม้ว่าเธอจะบอกว่ารักกันเท่าไร แต่หัวใจอีกครึ่งใบฉันขอได้ไหมเธอจะให้กันได้หรือเปล่า เธอพูดอย่างนี้คนแล้วมันก็คือฉันคนผิดที่คิดมารักกันแค่เธอเท่านั้นต้องเลิกหวังทั้งที่รักต้องทำแค่ไหนทรมานเท่าไรไม่รู้ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เดินต่อไปก็เจอทางตัน จะกลับหลังหัวใจก็ทำไม่ไหว วันหนึ่งทนไม่ได้ต้องไปจากเธอ